ถ้าเธอไม่อยากอยู่กับฉันจริงๆ ยินยอมทุกสิ่งที่เธอทิ้งไป ฉันขอแค่เพียงให้เวลาหน่อยได้ไหม อยากเล่านิทานให้ฟัง ชาวนาคนหนึ่งมีชีวิตลำพัง ไปเจองูเห่ากำลังใกล้ตาย สงสารจึงเก็บเอามาเลี้ยงโดยไม่รู้สุดท้ายจะเป็นอย่างไร มา คอยดูแลด้วยความจริงใจห่วงใยและคอยให้ความรักเป็นกังวลว่ามันจะตายเฝ้าคอยเอาใจทุกอย่างแต่สุดท้ายชาวนาผู้ชายใจดีด้วยความที่เขาไว้ใจน่าเสียดายกลับต้องตายด้วยพิษคอยดูแลด้วยความจริงใจห่วงใยและคอยให้ความรักเป็นกังวลว่ามันจะตายเฝ้าคอยเอาใจทุกอย่างแต่สุดท้ายชาวนาผู้ชายใจดีด้วยความที่เขาไว้ใจน่าเสียดายกลับต้องตายด้วยพิษงู
อ้าวฟังคอมเมนต์กรรมการดีกว่า
เฮ้ย คนพี่ปอนี่เขาร้องเพลงเขาโอเคอยู่แล้วสนุกสนานแล้วก็เสียงดีแล้วก็เหมาะกับเพลงสตริงเหมาะกับเพลงที่แบบว่าสนุกสนานไม่เหมาะกับเพลงช้าไม่เหมาะกับเพลงอะไรเสียงเขาแน่นอนอยู่แล้ว
สม่ำเสมอนะ เขาสมกับเป็นหัวหน้าทีม
ครับ
เพราะว่าในเวลาที่นั่งกันหน้าสลอนอยู่เนี่ยปอเป็นคนเดียวที่จะโดนพวกเราคอมเมนต์น้อยที่สุดเนาะ
แข็งแรง
เพราะว่าไม่อยากคอมเมนต์อะไรเพราะมันทำดีไง
โอ้ นี่ก็อีกถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหมือนกันที่แบบว่า
มันดี
เป็น
เก่ง
ดาบสองคมเหมือนกันถ้าเขาทำดีแล้วพวกเรายั้งไปว่าเขาอีกนี่ทางบ้านโจมตีพวกเรานะ เพราะว่าเราไม่อยากจะทะเลาะกับโซเชียล
นั่นน่ะสิ
พี่เอว่าไงครับ
ดีก็เขาเป็นคนที่แข็งแรงครับตั้งแต่ขึ้นตัวแรกมาเลยครับ แข็งแรงมากวันนี้ก็ทำดี
ไปออกกำลังกายมาเพิ่มด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผม ฟิตอยู่ช่วงนี้
อยากชนะป่ะ
อะไรนะครับ
อยากชนะไหม
อยากชนะเปล่า
อยากสิครับผม
นี่ โอกาสของแกมาแล้ว
ครับผม
เพราะตาทนายเนี่ยมั่วมากเมื่อกี้เนี้ย
อะไรนะ
แอบพูดด้วยนะแอบพูดด้วยเหมือนเขาไม่เห็น
คุณพ่อครับณรงค์วิ่งครั้งหน้าให้อีก500,000แล้วครับ อ๋อ ให้อีก500,000ที่วิ่งครั้งหน้า
พ่ออย่าลืมนะมิถุนายนนะพ่อนะโอเค
คุณปอเองก็ไม่ยอมน้อยหน้าสามารถคว้าคำชมจากกรรมการมาได้แต่คำตัดสินจะเป็นอย่างไรไปลุ้นพร้อมกันเลย
ก็ยื่นอยู่กรรมการนะครับจะว่าอย่างไรนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ตัดสินใจกันเลยครับ
มาคนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้
คอยดูแลด้วยความจริงใจห่วงใยและคอยให้ความรักเป็นกังวลว่ามันจะตายเฝ้าคอยเอาใจทุกอย่างแต่สุดท้ายชาวนาผู้ชายใจดีด้วยความที่เขาไว้ใจน่าเสียดายกลับต้องตายด้วยพิษงู
ถ้ากรรมการพร้อมแล้วชูป้ายครับ อันแน่ อันแน่ไม่เอกฉันท์ด้วยนะ
พี่ไม่เป็นไรนะลูกไม่เป็นไรนะ
มีเสียงมาจากราชบุรีหนึ่งเสียง
ว่าเขาสายบุญไง
แต่ก็ทำให้ปอเป็นฝ่ายชนะไปครับ
และในวันนี้คุณปอก็สามารถปกป้องศักดิ์ศรีของทีมดวงดาวไว้ได้เก่งจริงๆเลยครับพรุ่งนี้มาลุ้นกันต่อครับว่านักร้องจากทางบ้านจะมาถล่มดวงดาวได้สำเร็จหรือไม่ใน Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว
นักร้องคนต่อไปของเราเป็นนักเทคนิคการแพทย์นะครับมาพบกับเขาเลยดีกว่าหมวยครับ
งานของเทคนิคการแพทย์นะคะมันจะมีหลายอย่างมากเลยค่ะแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยก็คือทำงานอยู่ในห้องแลบนะคะเจาะเลือดตรวจเลือด
ผมว่าตรวจคุณนุ้ยหน่อยดีไหมพักหลังนี่ไปไหนมาไหนกับโรเบิร์ตบ่อย ตรวจได้ไหม
ได้ค่ะ
ของผมมาตรวจได้แต่โรเบิร์ตนะไม่ต้องตรวจแล้วแค่ตำรวจเดินเฉียวก็เกี่ยวมันขึ้นรถแล้ว